รีโว เดี๋ยว ผมจะให้ดูอะไร รีโวอ่ะถ้าเปลี่ยนเพลาลอยมาจริงๆอ่ะเขาให้มาสับสายที่ปลั๊ก อ่าโมดูล เอ บี เอส นะครับ อ่าซึ่งไฟ เอ บี เอส มันจะไม่โชว์แล้วก็ความเร็วมันก็จะขึ้นนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีช่างบางท่านนะฮะที่ว่า ยังไม่รู้นะฮะก็เลยมาเล่นวิธีลัดงี้เลย ความเร็วมันก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วแหละมาดู ไฟมันก็ไม่โชว์อ่ะมันก็ปิดถาวรไปเลยดิน่านเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ นะครับเดี๋ยวแก้ไขให้ นะเพราะฉะนั้น มันต้องมาสับขั้วสายนะครับสายสัญญาณ ที่อยู่กับ โมดูล เอ บี เอส นะครับเพราะคำสั่ง มันออกมาจากที่นี่ เนาะ อ่า ซึ่งเรามีไวริ่งกันให้ดูมาเดี๋ยวเราให้ดู ทันก็ทันไม่ทันก็แล้วแต่นะอ่ะ นะครับ ดู นะครับ อ่าเจ็ดกับเจ็ดสิบเจ็ด หกสิบหกสี่สิบแปดห้ากับสิบเก้านะครับ อ่ามาดู เนี่ย มีไวริ่งมาดูวิธีการสลับ นะคือ คือเขาคิดมาแล้วไงเขาถึงทำ นะครับ เพราะนั้น ช่างรุ่นใหม่นะฮะ กับช่างรุ่นเก่า บางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับรุ่นใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับผมก็จะบอกไว้ณตรงนี้ ขอบคุณครับ